สวัสดีครับ ผม พวกเรากล้าท้าลอง วันนี้เราจะมาทำกระทะทองแดงนะครับ
วันนี้
อุปกรณ์มี เทียนครับผม เทียน
เทียน ตะปูสามดอก ตะปูสาม
ไฟแช็กครับ
ไปเช็คหนึ่งครับ
ฝาครับ
ปลาปลาครับ
ฝาจริงมันต้องเอาพลาสติกตรงฝามันออกครับ มันอยู่ตรงข้างใน
ถ้าใครไม่มีก็ต้องเอาออกนะครับ
แล้วก็น้ำครับที่สำคัญที่สุด
แล้วก็น้ำครับ เราจะมาเริ่มการทำเลยนะครับ
ก่อนอื่น
ให้เขาจับก่อน
ละครอะไร
ควันด้วยนะครับควันรถ
ครับ ถ้าใครไม่มีค้อนก็สามารถเอาหินมาทุบเอาก็ได้นะครับ ครับ
ทำแล้ว
เอาเลยครับ
อันนี้เลยนะเอา
พอครับ
อันนี้ไม่ต้องตัดคลิปเลยนะครับพอไหมครับ
เราทำให้แบบสดๆเลย
ไม่มีการตัดคลิปอะไรเลยนะครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองดูคนอื่นก็ได้ครับ มันเป็นเรื่องจริงครับขยับอีกครับ
ถามคุณเบี้ยวเลยครับ
ยามทำแสง
ดูครับ นี่ครับประมาณนี้ครับหรือเปล่าเออโอเคครับ ได้แล้ว
ผมไม่น่าเกิดมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับ
อ้าว
น่าไปนอนแถวโรงศพมากกว่า
ครับ
เอาไปแจ็คนะครับ
นนเหมือนตัวนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนเลยนนฟูขึ้นตัวนี้
อืม
ดูคันนี้ก็อันนั้นใหญ่กว่าเพื่อนนะนะหักอันนี้ด้วยนะครับหักทีนิดเดียวก็พอนะ
หัก หักช่วยถือกล้องให้หน่อยครับ ถ่ายให้หน่อยครับ
มันเดียว
ถ่ายที่นี่นะครับ
คือสมาชิกไม่พอนะครับ
เราเทียนสีนี่ครับ
ครับถือเทียนคนละอันแล้วถ้าคนจำนวนมากก็ถือเทียนคนละอันนะ
แต่ที่คนน้อยนะครับ คือสมาชิกวันนี้เป็นวันหยุดครับตากล้องครับสนใจนะครับ
ครับ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องจำเป็น
อันนี้พวกผมเอามาเฉยๆนะ
และสุดท้ายจุดไฟครับ
ไปครับ
โอ้
เราจะทำให้มันละลายแล้วไฟมันก็จะลุกตรงฝานะครับ
เราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ มีการตัดคลิปอะไรสดเลย
สด
จากกล้าท้าลอง
ไม่ต้องใส่น้ำนะครับมันละลายให้เลยนะครับ
ถ้าวิธีที่ดีที่สุดเอาน้ำมันมาราดเลยก็ได้ครับ
น้ำมันราดเผื่อมันจะระเบิดครับ
บุม
จะมีผีบ้าจมนะครับ
ตอนนี้ผีบ้าจมอยู่นะครับผีบ้าเมา
เราเมามาก
ผมรำคาญมากเลยครับ
ครับครับผมเหมือนกันครับ
คนข้างบ้านก็รำคาญมากเลย
เทียนใส่อีกไหมเนี่ย
ออกไปแล้วนะครับห้องหนึ่ง
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวห้องนี้ก็จะได้ออกครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวครับ
อันนี้ก็พอแล้วครับ
ลองดับไฟก่อนครับคุณเตอร์ ดับไฟก่อนคุณไม่ต้องดับครับคุณเนม จบ ต่อ
ไม่ดับไม่
แล้วก็
เอา
ประมาณสามสี่นาทีมั้ง
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะหักเทียนของคุณเตอร์
เราจะไม่เอาน้ำเดือดนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเดือดแล้วฝามันจะขยับครับแล้วอาจจะทำให้
ครับ นี่นะครับ
ฐานะเอที่จมนะครับ
น้ำ
นี่ครับ ไอ้ที่จมมาก็ไม่พังครับ
เดี๋ยวให้เห็นผีบ้าครับถ้าผีบ้าออกมา นี่ซูมกล้องเข้าไปครับ
นี่ครับ
ครับ
เอ้ยไฟใจเย็นนะใจเย็นครับใจเย็น
นะครับ เข้าเรื่องต่อ
เอาจุดข้างๆด้วยครับเอาตรงฝาข้างๆครับ นี่ครับเอาตรงข้างๆนี่ครับ
ดำเลยครับตอนนี้
มันไม่ไหม้นะครับมันไม่ไหม้นะ
พวกผมไม่รู้ว่าไฟมันจะไหม้ไหมเพราะตอนนี้เศษใบไม้อะไรมันเยอะมากครับเศษไม้อะไร
มันอาจจะไม่ข้างๆ
ไม่แล้ว มีพ่อดับเพลิงนะครับ
ก็คนนี้เป็นคนดับเพลิงนะครับ
ครับ
บ้านเขาก็อยู่ตรงนี้นี่แหละครับ
จักรยานจอดหน้าบ้านเลยครับจักรยานผมเยอะมากครับ
จักรยานเพื่อนทั้งนั้นครับ เอาไว้ข้างบนครับ แล้วเราก็จะทดลองใส่ดินดู ต่อสู้ละลายครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ติดแล้วครับ
ติดแล้ว
ติดแล้วครับติดแล้วดับไฟเอาของออกให้หมดครับ
เสียงครับดับไปครับ
ดับไฟแม่ง
ครับคุณเต้ครับถือกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาของออก
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะคุณเต้ครับถือกล้องให้ผมหน่อย
ไม่ไม่
บังแดดไว้ครับ
นี่ครับ สังเกตให้ดีๆครับอย่าแฝงคนบังแดด
โอ้
นี่ครับผม
เหลืออีกครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ผมก็ลองได้ครับ
นี่ครับ
หมดแล้วครับ
มาลองเลยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเศษซากกันนะครับ
ผมผมจะรีบจับเล่าไปบ้าน
พวกผมก็ ลา
คลิปนี้ขอจบ
งั้นขอ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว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 
เอาน้ำใส่
ครับ